กราบนมัสการครูอาจารย์สวัสดีนักเรียนนักศึกษาพระบาลีชั้นประโยค หกบริษัทหกเด็กกันทุกคนทุกท่านนะครับ สมันตภาษาที่กาหน้าสองร้อยห้าสิบสองเริ่มตั้งแต่สัตถโถยัสมิงวิหาเรเป็นต้นไปนะครับตสัตโถเวทิตโพผู้ศึกษาพึงทราบเนื้อความแห่งคำนั้นดังนี้ ภัตภัตตทานของสงฆ์ ทานของสงฆ์นะภัตตทานของสงฆ์ สันตกัง ปวัตติเดี๋ยวยังหาประธานไม่เจอนะ ภัตตทานของสงฆ์ อืมหาไม่เจอนะแปลไปดูก่อน ซึ่งเป็นของทายกผู้ถวายจีวรนี้เป็นไปในวัดใดก็ดี เป็นไปในวัดใดก็ดี เป็นไปในวัดใด เนี่ยถูกละ ตรงนี้แหละ ภัตตทานตรงนี้ขึ้นภัตตทานมา สันตกังภัตตทานอันเป็นของสงฆ์ อันเป็นของสงฆ์ ตรงนี้นะสังฆสะภัตตทาน อันเป็นของสงฆ์ ที่ทายก ผู้ถวายจีวร นี้ เป็นไปครับ ปะปากะปากะวัตตังนะวัตติ เป็นไปในวัดใดก็ดีอ๋อ เอ่อปากะวัตตังมีมากเป็นประธาน เขาเรียกว่าภัตตทานนะ ปากะวัตตัง ไม่ทำไมแปลว่าทานภัตของสงฆ์ ทานภัตของสงฆ์ อันเป็นของสงฆ์หากอย่างนี้ป่าสันตกัง ซึ่งที่ทายก ผู้ถวายจีวร เป็นไปในวัดใดย่อมเป็นไปในวัดใด ก็ดี แปลไม่ชัดนะบาลีสองตัวนี้ ทายกทำภิกษุทั้งหลายในวัดใด ให้เป็นภาระของตนอัตโนภารังกัตวา โอเชแล้วให้ฉันในเรือนทุกเมื่อ ตัถะในวัดใดเขาสร้างอาวาสไว้ ในวัดใดเขาถวาย สลากภัตเป็นต้นเป็นนิจตรงนี้นะ แต่วัดแม้ทั้งสิ้นอันทายกใดสร้าง ปฏิฐาปิโตนะอันทายกสร้าง ในวัดนั้นของทายกนั้น ตัถะในวัดนั้นของทายกนั้น ไม่มีคำที่จะพึงกล่าว ตรงนี้พึงเพิ่งจะเจอประธานนะประธานอยู่ตรงนี้นี่เองคำที่จะพึงกล่าวย่อมไม่มีใน ในวัดนั้นของทายกนั้นนะนะเนี่ยครับ มีประโยคยะขยายยาวเลยนะครับแต่ก็ไม่ยากแต่สับได้แล้วก็ค่อยๆเอาเนื้อความมาปฏิติดต่อกัน ภัตตาบริจาคเหล่านี้ ภัตตาบริจาคเหล่านี้ จัดเป็นภัตบริจาคยั่งยืน อิเมนั่นนะโยภัตตาบริจาคมานะภัตตาบริจาคนี้ทุวการานามะจัดเป็นโหติด้วยนะโหนติจัดเป็น ภัตบริจาคประจำเพราะฉะนั้น ถ้าว่า โสเขากริกริยันติ กล่าวว่านะว่าตัว ภัต ภัตบริจาคประจำของข้าพเจ้า กริยันติ ของข้าพเจ้ากระทำอยู่ในวัดใด ของข้าพเจ้า ข้าพเจ้ากระทำอยู่ในวัดใด ข้าพเจ้าถวายในวัดนั้นอัฏฐธรรมิ หรือว่า ท่านจงให้ ในวัดนั้น ดังนี้ เจปินะแม้หากว่าเจปิแม้หากว่า ทุวการาโหนติมีภัตบริจาคประจำ ในที่ ในที่ ทั้งหลายแห่ง จีวรนั้น เป็นอันเขาถวายในที่ทุกแห่งนั้นนั่นแหละ นะครับก็พอได้อยู่นะมีโยธนาดูด้วยสเจปนะก็ถ้าว่า เอกสมิงวิหาเรในวัดหนึ่งภิกขุพหุตราโหนติมีภิกษุมากกว่า เตหิภิกขุหิภิกษุเหล่านั้นวัตพังพึงบอกว่า ในวัด ตัวนี้เนาะ เอกถะเอกถะ ในวัดที่มีภัตบริจาคเป็นประจำของพวกท่าน ในวัดที่มี ภัตบริจาคประจำของพวกท่านตรงนี้นะตุมหากังทุวการเนี่ย เอกถะในวัดหนึ่ง ในวัดที่มี ตรงนี้ยกวิหาเลมานะครับว่าอาหุทุวกาเล วัดหนึ่ง มีภิกษุมาก วัดหนึ่งมีภิกษุน้อยอ๋อในวัดหนึ่งมีภิกษุมากในวัดหนึ่งมีภิกษุน้อยนะโหนติมาคุม ถ้าว่า เขาพนติกล่าวว่า ขันหาถาท่านทั้งหลายจงถือเอา ตามจำนวนภิกษุเถิดดังนี้ สงสมควรจะแบ่งกันแล้วถือเอาตามนั้น เอถจาก็ในคำว่า ท่านทั้งหลายจงถือเอาตามจำนวนภิกษุนี้เถิดนี้นี่นะยกมายาวเลย วัฏเภสัชชาธิผ้าและเภสัชเป็นต้นปะกังปีแม้น้อย ภาชิยติสงก็ย่อมแบ่งกันได้โดยง่าย ยะทิปนะแต่ถ้าว่ามันโจเตียงปีถังปีทะกังวา ตัง เอกังโหติมีตัวเดียว สงฆ์ผมก็ขึ้นสงฆ์เป็นประธานเออเป็นกตาไว้ก่อนนะพึงถามเขาว่า ปุจิตวา พึงถามเขาแล้วยังไม่ว่านะไปกำลังไม่ได้นะตวา พึงให้ แก่วัดหรือเสนาสนะในวัดหนึ่งที่เขาสั่ง พึงให้ในนะ พึงให้ใน วัดหรือเสนาสนะที่เขาสั่งเขาแปลล่มนะ ตรงนี้ครับยัตตะเนี่ย แต่ถ้าว่าเตียงหรือตังมีอยู่ตัวเดียว สงฆ์พึงถามเขา แล้วทาตะพังพึงให้ เตียงหรือตังนั่นนะน่าจะตัวนี้แหละปีถังนี่แหละ พึงให้ ทัตถะตัวนี้นะ พิงให้สำหรับวัดหรือเสนาสนะแม้ในวัดหนึ่งที่เขาสั่งแม้ในวัดหนึ่งที่เขาสั่ง แม้ในวัดที่เขาสั่ง เดี๋ยวขอแปลไม่ล้มก่อนนะ พึงถาม เขาแล้ว เขาเนี่ยโสเนี่ย พึงถามเขาแล้ว เขา วิจาเรติ สำหรับวัดหรือเสนาสนะในวัดที่เขาสั่ง ตัวนี้มั้งวิจาเรเนี่ย เขาสั่ง ให้เที่ยวไปวิจารณ์เขาวิจารณ์ วิจารณ์วิจารณ์ก็แปลว่าสั่งได้นะ เขา สั่งไว้วิจาเรติ เขาย่อมสั่งไว้เพื่อเสนาสนะใด เพื่อวิหาร ใดเขาสั่งไว้วิจาเรตินะหรือเขาพิจารณาไว้นี่แหละเขาแปลว่าสั่งก็ได้เนี่ยเขาแปลว่าสั่งเขาสั่งไว้ เพื่อ วิหาร ใด หรือเพื่อเสนาสนะใดใน ในวิหารแห่งหนึ่ง เขาสั่งไว้ในวิหาร หรือในเสนาสนะใด ในวิหารหลังหนึ่งตรงนี้นะครับและตัถะตรงนี้ก็จะรับสงฆ์ก็พึงให้แก่ เขาสั่งไว้เขาจะให้แก่ก็แก่ไปเลยแก่เราแปลว่าแก่นะครับพึงให้แก่วิหาร หรือเสนาสนะที่เขาสั่ง ไว้แม้ในวัดหนึ่งอย่างเงี้ยนะจะได้ไม่งง แต่เจถ้าว่า อสุกะภิกษุภิกษุชื่อโน้น ถ้าเขากล่าวว่านะวัฏติ กล่าวว่าหรือสั่งว่ากล่าวว่าอสุกะอสุกะภิกขุภิกษุชื่อโน้นคันหาตุจงถือเอาดังนี้ ควรอยู่ อืมควรอยู่ได้ไง ควรอยู่ได้ไงตรงนี้ ถ้าเขากล่าวว่าจะมันควรอยู่ควรอยู่นี่มันยังต้องแต่งประโยคขึ้นมานะ สงฆ์จะให้ก็ควรนะ อาจจะเป็นงี้นะ อ๋อก็ควรจะให้แก่ภิกษุที่เขากล่าวนั้นนะตรงนี้ครับ ก็คือขึ้น ทาทาตุงมาทาตุงวัตตินะ สงฆ์ทาตุงจะให้อย่างนั้นอย่างที่เขาสั่ง วัตติก็ควรอยู่นะครับ <laughs> ก็บอกควรอยู่แอสั้นเกินนะแอสั้นไม่ได้ใจความเลย อัฏฐะหากว่า วัตวาเขากล่าวว่าเทถะขอท่านทั้งหลายจงให้ สำหรับวัดจงให้แก่ วัดที่มีภัตตบริจาคเป็นประจำของข้าพเจ้าจงให้ในนะ ทุวกาละเนี่ย ในวัด จงให้แก่ ทุวะนี่มันไม่ได้นะจงให้ สำหรับวัดที่มีภัตตบริจาค ทุวกาลเนี่ยนะ แปลว่าสำหรับอีกนะงงนะอาจจะแปลว่าในจงให้ในทุวการของข้าพเจ้า ดังนี้ อวิจาเรตวาไม่ทันสั่งก็ไป แม้สงฆ์ จะไม่สั่งการก็ควร อันนี้ก็แปลหักอีกนะ การที่แม้สงฆ์จะไม่สั่งการนะวิจาเรตวาวิจาเรตุงก็ก็ควร ปณะก็ สงฆ์พึงสั่งการอย่างนี้วิจาร สั่งการอย่างนี้ว่า สงฆ์จึงสั่งการอย่างนี้ สงฆ์จึงสั่งการอย่างนี้ สั่งการก็คือพึงสั่งคำอะไรเงี้ยวัจนังก็ได้นะก็เลยไม่ต้องแปลออกมา พึงสั่งว่านี่อันนี้ก็ไม่ต้องขึ้นอีกวัจนังนะครับ เตถะท่านทั้งหลายจงให้ ในสถานที่เป็นที่อยู่ของพระสังฆเถระ ถ้าว่าในที่นั้นเสนาสนังเสนาสนะปริปุณังโหติบริบูรณ์ ยัตถะในที่ใดนัปโหติเสนาสนะไม่เพียงพอ สงฆ์พึงให้เสนาสนะในที่นั้นสเจถ้าว่าเอโกภิกขุภิกษุรูปหนึ่ง วัฏติกล่าวว่า ไม่หังวสนฐานเนที่ในที่อยู่ของข้าพเจ้า เสนาสนะปริโภคะพันดังนัตถิไม่มี สิ่งของสำหรับใช้สอย ไม่มี ของใช้ในเสนาสนะนะไม่มีของใช้ในเสนาสนะ หรือไม่มีของใช้เพื่อเสนาสนะอะไรเนี่ย สงฆ์ก็พึงให้ ภัณฑะ ในที่นั้นนะ ในเสนาสนะนั้น ข้อว่าสังคสะเทติความว่า ทายกวัตติกล่าวว่า เข้าไปยังวัดกล่าวว่านะวิหารังปวิสิตวาเข้าไปวัดกล่าวว่าธรรมิข้าพเจ้าขอถวายอิมานิจีวรานิจีวรเหล่านี้สังฆัสสะแก่สงฆ์ ข้อว่าสัมมุขีภูเตนะความว่า สงฆ์ทิทิเตนะสังเคนะสงฆ์ผู้ดำรงอยู่ในอุปจารสีมา พึงตีระฆังคันดิงปหิตวาประกาศการแล้วแจกกัน แล้วแจกเสนาสนะหรือแจกสิ่งของอะไรเราก็นึกดูนะว่าแจกอะไรกัน ให้เป็นนักปรุงกันแล้วกัน คันหันโตภิกขุภิกษุจะรับภาคังซึ่งส่วน สีมัทสะอสัมปัตตัสสาติ แก่ภิกษุผู้ตั้งอยู่ในสีมา แต่มาไม่ทันแต่มาไม่ทันแต่มาแต่ไม่ถึงพร้อมนะ ภิกษุผู้สงฆ์ณวาเรตโพไม่พึงห้าม ไม่ควรห้ามนะหน้าสองร้อยห้าสิบสาม วิหารโรวิหารมหาโหติใหญ่หรือว่ามีวิหารใหญ่ มีวิหารใหญ่ เมื่อ ทายกถวายหรือเมื่อภิกษุผู้แจกเสนาสนะ แจกผ้า ตั้งแต่เถระอาสน์ลงมา เมื่อภิกษุผู้แจกจีวรถวายผ้าตั้งแต่เถระอาสน์ลงมา มหาเถระ อาลสชาติกาผู้มีชาติเฉยชา ผู้มีชาติเฉยชาก็คือมาทีหลังนะอาตุระเฉยชาเชิงชาติ ปัจฉาอาคัตฉันติมาทีหลัง ภิกษุผู้แจกพัดตรงแม่ไอทียะมาเนสุเมื่อกี้นี้เราขึ้นมานะ หรือสงฆ์ก็ได้นะตรงเนี้ยสงฆ์ก็ได้นะ สงฆ์เมื่อจะ ถวาย ผ้าตั้งแต่เสราอามาสงฆ์ก็ได้นะครับ หรือภิกษุผู้แจกนั่นแหละเพราะว่าได้รับสมมุติแล้วนะภิกษุที่ได้รับสมมุติอะไรเงี้ย วัตภาไม่ณวัตภาไม่พึงกล่าว กล่าวกับเนี่ยพระมหาเถระผู้มาผู้มาอยู่นะ ไม่พึงกล่าวกับพระมหาเถระก็ได้ เพราะตรงนี้มันอาคัจฉันติคุมไปแล้วนะ ก็ไม่พึงกล่าว กับท่านนะกับพระเถระว่า ท่านผู้เจริญ ทียติ วีสติวสังข้าพเจ้า ถวายอะไรอะเรียกประธาน เสนาสนะ หรืออะไรจะว่าถวายผ้าข้าพเจ้าถวายผ้า แก่ภิกษุผู้มีพรรษายี่สิบข้าพเจ้าถวายแก่ภิกษุถวายผ้าแก่ภิกษุผู้มีพรรษายี่สิบ กำลังถวายพรรษายี่สิบนะ กำลังถวายผ้าแก่ภิกษุมีพรรษายี่สิบ ตุมหาการทิติกาลำดับของท่านอติกันตาล่วงไปเสร็จแล้วไม่ไม่ไม่พึงกล่าวอย่างนี้นะ ทาตพังขึ้นมาอีกประธานเดียวกันนะหรือไม่ก็ขึ้นมาอีกก็ได้ ภิกษุผู้แจกพึงเว้นลำดับ ไว้ แล้วถวายทัตวา แล้วถวายอะไรผ้าใช่ไหม แล้วถวายผ้านั้นแก่พระมหาเถระเหล่านั้น แล้วจึง ถวาย ตามและถึงถวายผ้าตามลำดับในภายหลังเออพึงถวายตรงนี้ทัตวาไม่ต้องใส่ผ้าก็ได้ นะครับพึงถวาย แก่พระมหาเถระเหล่านั้นเสร็จแล้ว แล้ว จึงถวายผ้าตามลำดับในภายหลังอย่างเงี้ยผ้าเอามาเข้ากระทาตะพังนี่นะครับ ภิกษุทั้งหลาย ฟังข่าวว่าได้ยินว่า อสุตวิหาเรในวัดโน้น จีวรเกิดขึ้นมา จึงพากันมา แม้จากวัด ที่ตั้งอยู่ตั้งโยชน์ ในระยะตั้งโยชน์นะอันตริกะ พึงให้ ภิกษุผู้แจกนะขึ้นมา ภิกษุผู้ได้สมมุติให้แจกพึงให้ ผ้าใช่ไหมจีวรังพึงให้ จีวร ตั้งแต่ ตั้งแต่ จำเดิมแต่ก็ได้จำเดิมแต่ที่ ที่เธอ ทั้งหลาย มาทันกันแล้วมาทันแล้วมาทันแล้วตามลำดับ เข้าตามลำดับนะ เพราะที่เธอมาไม่ทันอ๋อ อีกแม่ภิกษุทั้งหลายอาสัม อาสัมปัตตานังมาไม่ทัน ยังไม่ถึงพ่อมานะมาไม่ทัน เข้าไปอุปจารสีมา เมื่ออันเตวาสิกเป็นต้น จะรับแทนก็ควรให้แท้ อืม เมื่ออันเตวาสิกเป็นต้นพอจะรับแทนก็คือคัน เหคันหันเตสุนะเมื่ออันเตวาสุจะรับ จะรับก็ไม่มีแทนหรอกก็ใส่เข้ามาเฉยๆภิกษุผู้สมมุติ ได้รับสมมุติแจกก็พึงให้จีวรนั้น นะใส่จีวรมาสักหน่อยเอามารับนะ อันเตวาสิกเป็นต้นวะทานติกล่าวว่า ท่านทั้งหลายเทถะขอจงให้ทิตานางแก่ภิกษุผู้ตั้งอยู่พระหิอุปจารสีมาภายนอก อุปจารสีมาดังนี้ ภิกษุผู้ได้รับสมมุติณทาตพังไม่พึงให้จีวรนั้นอันนี้ไม่ให้นะ สาเจปนะก็เท่าว่า โหนตินะภิกษุทั้งหลาย ผู้อยู่ที่ประตูวัดของตน ผู้อยู่ที่ประตูวัดของตนไม่เห็นมีบาลีนะ ตรงนี้ไหม อัตโนวิหารทวารังผู้อยู่ แปลในเฉยๆนะก็แปลว่าอยู่เป็นนั่นแหละ ที่ในประตูใกล้ประตูวัดของตนภิกษุทั้งหลายใกล้ประตูของตนนะก็แปลว่าอยู่ หรือ ใกล้วิหารใกล้ภายในวิหาร ของตนมาด้วย เอกาภัทธาเป็นผู้เนื่อง เป็นอันเดียวกันกับภิกษุทั้งหลาย ที่โอกมันเตหิเข้าไป สู่อุปจารสีมาไส สีมา ชื่อว่าขยายออกด้วยอำนาจบริษัท วัฏฐิตา นามโหติชื่อว่าขยายออกชื่อว่าเป็นสีมาขยายออกปริสาวเสนะด้วยอำนาจบริษัทเพราะฉะนั้น ภิกษุที่ได้รับสมมุติพึงให้จีวร แม้ ภิกษุผู้ได้รับสมมติเมื่อจะให้จีวรแก่ภิกษุนวกาศ ก็พึงถวายแก่พระเถระผู้มา มาถึงในภายหลังเหมือนกัน ปณะอันหนึ่งที่ยะภาเคเมื่อส่วนที่สองเถราสนังอารุณเห เขายกขึ้นสู่เถระอา ปัทโมภาโคส่วนที่หนึ่งณอุณาติก็ยังไม่ถึง ย่อมไม่ถึง ก็ย่อมไม่ถึงแก่ภิกษุที่มาทันที่มาแล้วนะ ภิกษุผู้รับสมมติพึงให้จีวร ตามลำดับพรรษา ตั้งแต่ส่วนที่สองไปแต่ส่วนที่สองไปสเจถ้าว่าเอกสมิงวิหาเรในวิหารแห่งหนึ่งทัสสะภิกขุโหนติมีภิกษุสิบรูป ทัสสะวัฏฐานิสังคสะเทมะ เทมาติเทนติทายก ถวาย ผ้าสิบผืนกล่าวว่าข้าพเจ้าทั้งหลายเทมะขอถวายสังฆสะแก่สงฆ์ดังนี้ ปาเจกัง ผ้า วัฏฐานิผ้าเหล่านั้น ภิกษุผู้ได้รับสมมุติพาเชตพานิพึงแจกกัน อาเจกังรูปละหนึ่งผืนรูปละผืนไม่แน่ใจว่าสังเคนะหรือว่าสงฆ์ผู้ได้รับสมมุตินะภิกษุผู้ได้รับสมมุตินะ เป็นผู้แจกเนี่ยเราดูเนื้อความดีๆนะผมก็ขอแปล เป็นภิกษุผู้ได้รับสมมุติไปก่อนนะครับ เป็นตัวอย่างสเจถ้าว่าสัพ คัจฉันตินะ ภิกษุเหล่านั้นขเหตวาถือเอา ถือเอา ไป ทั้งหมดทีเดียวสัพพานินะผ้าทั้งหมดถือเอาผ้าทั้งหมดไปด้วยคิดว่า ผ้าเหล่านั้นย่อมถึงแก่พวกเรา ดังนี้ไซ ผ้าเหล่านั้นทุกปาปิตานิ เป็นอันให้ถึงแก่ตนไม่ดี ทุกขหิตานิจะโห ผลติ ทั้งเป็นอันถือเอาไม่ดี ผ้าเหล่านั้นสังคิกานิโหนติย่อมเป็นของสงฆ์คตะคตัฐาเนในที่ที่เธอ ไปเข้าแล้วนั่นแหละที่เธอไปเข้านั่นแหละ ก็ไม่ยากนะนะปณะอันหนึ่ง จะชักออกผืนหนึ่ง นี่นะ การที่ภิกษุผู้แจก แจกจีวรอ่ะภิกษุผู้แจกจีวรนี่ก็ได้การที่ภิกษุการก็คือก็เหตุตรงนะการที่ภิกษุจะแจกจีวรผู้จะแจกจีวรอุทริตวาอุทริตวาจะถอนขึ้นก็คือชักออกเอกังวัฏถัง ผ้าผืนหนึ่งออกจะชักผ้าผืนหนึ่งออก แล้วทัตวาถวายแก่พระสังฆเถระ ว่า ด้วยกล่าวว่าว่า อิทังจีวรังจีวรผืนนี้ปาปุนาติย่อมถึงตุมหากังแก่ท่านดังนี้ เสสานิ แล้วถือเอาผ้าที่เหลือ เสสานินะ ด้วยคิดออกขเหขเหตุงนั่นแหละถือเอาผ้าที่เหลือด้วยคิดว่าอิมานิวัฏฐานิผ้าเหล่านี้ปาปุนันติย่อมถึงอัมหากังแก่เราทั้งหลาย วัตติควรอยู่ ทายกทั้งหลายอาหารันตินำผ้ามาผืนเดียว กล่าวว่า ถวายว่าก็ได้ ข้าพเจ้าขอถวายแก่สงฆ์ ข้าพเจ้าทั้งหลายถวายแก่สงฆ์นะ ภิกษุทั้งหลายคันหันติเนี่ยนะอภาเชตวาไม่แบ่งกันคันหันติถือเอาด้วยคิดว่าผ้าทั้งหลายย่อมถึงแก่เรา ทุก ทุกปาปิตัง ทุกขหิตังที่นี่เป็นเอกพจน์นะผ้านั้น ทุปปาติตังเป็นอันเธอ ทั้งหลายให้ถึงแก่ตนไม่ชอบ ทุกขตะหิตังทุกขตะหิตังทั้งเป็นอันถือเอาไม่ชอบไม่ชอบก็คือไม่ถูกต้อง ทุกชั่วยากนะถือเอาชั่วถือเอาถือเอาชั่วถือถือเอาไม่ชอบนะครับก็ถึงข้อสองร้อยห้าสิบสี่นะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่นะครับขออนุโมทนาครูอาจารย์นักเรียนนักศึกษาทุกคนทุกท่านนะครับสวัสดีครับ